ชุดจู่โจมเนี่ยเขาไปพบว่า
พบว่า
กลุ่มผู้ต้องขังชาวจีนเทาเนี่ย
ชาวจีนไทย
จ้างนางแบบสาวเดินทางมาจากเมืองจีน
สาวเดิน
ว่ากันว่านางแบบสาวคนนี้เป็นตัวท็อปของประเทศจีนเลยนะคะ
แบบสาวคนนี้เป็น
ค่าจ้างที่จะบินมาแล้วเข้ามาหากลุ่มจีนเทาในคุกเนี่ย
ค่าจ้าง
เจ็ดหลักคุณผู้ชมค่าตัวเจ็ดหลักก็หลักล้านอะ
จีนเทาในคุกเนี่ย
ทีนี้เข้าไปได้ยังไงล่ะ
เจ็ดหลักคุณผู้ชม
มันไม่ใช่จะเดินดุมๆๆเข้าไปได้ถูกไหม
ล้านอ่ะ
มันก็ต้องมีช่องลับมันก็ต้องมีช่องทางในการอำนวยความสะดวกการที่
จะเดินดุม
นางแบบสาวชาวจีนคนนี้เขาสามารถ
มัน
เข้าไปถามว่าเข้าไปทำอะไรเข้าไปเยี่ยมเหรอไม่ใช่เข้าไปมีเพศสัมพันธ์
อำนวย
กับผู้ต้องขังกลุ่มจีนเทา
การที่
โดยจะมีการเบิกตัวผู้ต้องขังออกมาจากแดนสาม
สามารถ
แล้วก็ผ่านประตูสอง
เข้าไป
ไปยังห้องใต้บันได
เข้าไปเยี่ยมเหรอไม่ใช่
มีห้องใต้บันไดด้วยคุณผู้ชม
สัมพันธ์
เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนเนาะ
หลังกลุ่มจีน
และไอ้ห้องใต้บันไดนี้เอาไว้ทำอะไร
โดยจะมีการเบิกตัวผู้
ไอ้ห้องใต้บันไดเนี่ยนางแบบที่ว่าเป็นตัวท็อป
แล้วก็
ค่าตัวเป็นล้านเนี่ยนะคะพอมาถึงเนี่ยจะมารอไอ้นักโทษจีนเทาเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ แล้วพอนางแบบมารออยู่แล้ว
บันได
ก็จะถึงขั้นตอนในการไปเบิกตัว
ไม่เคย
นักโทษจีนเทาออกมาจาก
ไอ้ห้อง
แดนสามเพื่อมามีเพศสัมพันธ์คนที่พามาเป็นใครล่ะก็จะใครล่ะก็เจ้าหน้าที่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั่นแหละคุณผู้ชม
ค่าตัวเป็น
ว่ากันว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพพาหญิงสาวนางแบบคนเนี้ย
อยู่ตรงนี้แหละ
เข้าไปในเรือนจำ
นางแบบ
ผ่านช่องทางห้องทำงานของ
จะถึง
ผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ตัว นัก
ไม่ได้เข้าทางประตูปกตินะคะ
ออกมาจาก
ห้องผบ.เรือนจำว่ากันว่าสามารถที่จะผ่านเข้าประตูสองของเรือนจำได้
คนที่พามาเป็นใครล่ะก็
แต่จะมีห้องใต้บันไดซึ่งทางผบ.เรือนจำได้ทำเอาไว้เพื่อ
แต่คุณผู้ชม
รับรองแขก
ว่ากันว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพพาหญิงสาวนางแบบ
เออ มันน่าตกใจไหมล่ะ ดังนั้นจุดนี้ก็จะเป็นจุดลับตาแล้วในวันที่จู่โจมเจ้าหน้าที่ได้รับหลักฐานสำคัญ
ทางห้อง
หลักฐานสำคัญที่ว่า
ของ
มีทั้งนางแบบ
พิเศษ
มีทั้งผู้ต้องขังชาวจีนแล้วก็กระดาษทิชชู่ที่เปื้อนคราบอสุจิ
ห้อง
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดเลยค่ะ
ว่ากันว่า
นี่คือที่มาของการโยกย้ายผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ของเรือนจำได้
แล้วก็ผู้คุม
แต่จะมีห้องใต้บันไดซึ่งทางผบ.เรือนจำได้ทำเอาไว้
อีกสิบสี่ราย